ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังกันในหัวข้อ หนี้สินในอดีตตามทวงคืน ชีวิตมีแต่หนี้ มีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ต้องนำเงิน5 บาทยืนหน้าโบสถ์ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิ หายทุกข์สุขมาแทน ว่ากันว่าการเป็นหนี้คือทุกข์แสนสาหัส ประโยคนี้คนไม่เคยเป็นหนี้อาจไม่เข้าใจครับ แต่สำหรับคนที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ก็น่าจะเข้าใจประโยคนี้ดีกว่าใคร แม้แต่ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังได้กล่าวถึงเรื่องของการเป็นหนี้ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนจนไม่มีทรัพย์ของตนเอง ไม่มั่นคงย่อมกู้หนี้ แม้การกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้แล้ว ก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ย แม้การเสียดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนจะต้องเสียดอกเบี้ย ไม่ให้ดอกเบี้ยตามกำหนด ก็ถูกเขาทวง แม้การถูกทวงก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนถูกทวงไม่ให้เขาก็ถูกตามตัว แม้การถูกตามตัว ก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนถูกตามตัวไม่ให้เขา ย่อมถูกจองจำ แม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ในโลก ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตนี้ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ แต่ด้วยเหตุผลและวิธีการดำเนินชีวิตของแต่ละคน บางครั้งการเป็นหนี้ก็หมายถึงการอยู่รอด การต่อลมหายใจ บางครั้งปัญหาการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เวลาที่สมควรจะได้เงิน ก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง หาเงินได้มาก็มีเรื่องต้องจ่าย ชีวิตไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน ที่เป็นเช่นนี้ อาจจะเป็นเพราะกรรมเก่า เราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา จึงกลายเป็นวิบากกรรม ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่า วิธีการแก้กรรม แก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ที่เราควรทำบุญ ระลึกถึงดวงจิตดวงเดิม ที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต ให้หลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว วิธีการแก้กรรมนี้ก็คือ ให้เราแลกเหรียญ1 บาท 5 บาท หรือ 10 บาทก็ได้ครับ ถือไว้ในมือ และนำมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ท่านว่ายิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้นครับ วิธีการนี้ แนะนำให้ทำที่หน้าโบสถ์ ที่มีพระประธาน เพราะเราต้องขอบารมีพระก่อน แล้วอธิษฐานดังนี้ หากลูกมีกรรม เคยโกงและยักยอกทรัพย์ผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรท่านก็ว่าไป จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ เราก็เอ่ยชื่อพระประธานที่โบสถ์แห่งนี้ที่เราทำ ขอให้หลวงพ่อ บอกชื่อหลวงพ่อท่านในวัด และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นก็นำเหรียญที่ถืออยู่ในมือ หรือปัจจัย ใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด ท่านว่าเหรียญคือสื่อแทนเรา เพื่ออโหสิกรรม จากนั้นก็อธิษฐาน เก็บทรัพย์ที่หามาได้ให้อยู่ โดยให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้ จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราสวดบทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม ว่าตามดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุมี อโหสิกัมมัง ภวตุมี กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากทุกข์ยากลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังครับ แม้จะมีวิธีการแก้หนี้ที่ดีที่สุด แต่การไม่เป็นหนี้ย่อมดีที่สุดครับ ดังนั้น เราจึงควรรู้จักการวางแผนการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตัวเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน นี่แหละเราจะได้ไม่เป็นหนี้ในอนาคต ครับ ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม เราควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือ เราก็ควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บเอาไว้ใช้ยามที่เราจำเป็นในอนาคต พึงระลึกไว้นะครับว่า ที่เราหาทรัพย์มานั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้เลย เราทุกคนสามารถมีชีวิตที่ดี มีความมั่นคงทางการเงินได้ แม้ในชีวิตของเราแต่ละคน จะมีเรื่องราว มีต้นทุน มีโอกาสในชีวิต และผ่านอุปสรรคมาไม่เหมือนกัน ทำให้คุณภาพชีวิตของแต่ละคนต่างกัน แต่เชื่อเถอะครับว่า ไม่ว่าชีวิตจะมีพื้นฐานแบบไหนมาก็ตาม ทุกคนมีสิทธิ์สร้างความมั่นคง และมั่งคั่งทางการเงินได้ ถ้ามีเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น ความชัดเจน ความอดทน พัฒนาตนเอง เก็บออม และเข้าใจในการลงทุน ครับ แนวคิดที่เชื่อว่าตนเอง มีความสามารถในการลิขิตชีวิตตนเอง โดยไม่จำกัด ด้วยโชคชะตาหรือต้นทุนชีวิต ไม่หยุดพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง เชื่อมั่นในตนเอง ว่านี่สามารถแก้ไขได้ ครับ หากสามารถปลดเปลื้องภาระจากหนี้ มีความมั่นคงทางการเงิน แล้วชีวิตจะดีขึ้นได้ในทุกๆวัน ถ้ามีความพยายามมากพอ นี่ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่สำคัญมากครับ หากต้องการฝ่าวิกฤตหนี้ ความรู้ทางการเงินที่สำคัญ ที่จะช่วยฝ่าวิกฤตหนี้ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงทางการเงินนั้น มีผู้ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ เขาก็ได้บอกว่าจะต้องประกอบด้วย4ด้านดังต่อไปนี้ครับ 1. รู้หา คือรู้จักตนเอง รู้วิธีใช้ความสามารถของตนในการหารายได้ การได้รายได้จากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในรูปของเงินเดือน ค่าจ้าง หรือกิจการส่วนตัว ยิ่งประสบความสำเร็จในสายงานที่ตัวเองทำ ก็ยิ่งสร้างรายได้ได้มาก ก็จะสามารถนำไปออมได้มากขึ้น ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงทางการเงินได้มากขึ้นด้วย 2. รู้เก็บ ก็คือการแบ่งรายได้มาเก็บออมในทันที เพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการเงินสำหรับเป็นฐานเงินครับ เพื่อนำไปสำรองไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน และขยายผลเพิ่มความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ทั้งนี้นะครับ ก็ควรแบ่งเงินออมจัดสรรให้เป็นส่วนๆ ตามเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้ 3. รู้ใช้ คือการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นครับ มีเหตุผลในการใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายเกินตัว มีภาระผ่อนในระดับที่ผ่อนไหว เพื่อให้รายได้เพียงพอต่อรายจ่าย แล้วสามารถนำเงินออมไปขยายผล เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน ให้บรรลุผลในวันข้างหน้า และองค์ประกอบที่ 4 รู้ขยายผล คือการนำเงินที่ออมไปขยายผล ด้วยความรู้ความเข้าใจนำเงินออมไปขยายผลตามระดับความรู้ ความเข้าใจ ความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ และที่สำคัญคือไม่ลงทุนเกินตัว หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้ ท่านผู้ฟังครับ ทุกคนสามารถลิขิตชะตาชีวิตตัวเองได้ เชื่อมั่นในตนเอง ไม่หยุดพัฒนาขีดความสามารถ พยายามหาความรู้ทางการเงินให้ได้ หัวใจสำคัญก็คือในแต่ละเดือน รายรับต้องเพียงพอกับรายจ่าย ไม่เลือกใช้วิธีการแก้หนี้ผิดๆ อย่างการเอาหนี้เก่ามาโปะหนี้ใหม่ เล่นพนันเสี่ยงโชค หรือไปลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้ เพราะจะยิ่งทำให้หนี้ทบมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ปัญหาแก้ไขยากขึ้นไปตามลำดับ ครับ สิ่งที่ควรทำคือต้องลำดับจัดการหนี้ทีละรายการ ไม่มองหนี้เป็นก้อน ในระหว่างทางก็มีเงินเหลือออม เพื่อฝ่าวิกฤตหนี้ และมีความมั่นคงทางการเงิน แต่ถ้าหากเรามีหนี้แล้ว นอกจากเราจะแก้กรรมตามความเชื่อแล้ว การกระทำวิธีดังต่อไปนี้ ก็จะทำให้เราไม่ต้องทุกข์กับการเป็นหนี้อีกต่อไป ข้อแรกก็คือ เปิดใจเตรียมแก้หนี้ ครับ นอกจากเราจะแก้กรรมตามความเชื่อแล้ว เราก็ควรหาสิ่งที่สร้างแรงจูงใจ ให้พร้อมลุกขึ้นมาปลดหนี้ เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองมีภาระหนี้สินมากเกินไปแล้ว การหนีไม่ได้ช่วยให้หนี้สินหมดไปนะครับ และยิ่งเราทำเป็นไม่สนใจไปเรื่อยๆแล้ว จำนวนหนี้ก็จะขยายใหญ่ขึ้น จนหมดหนทางแก้ไขในที่สุด นาทีนี้ วิธีปลดหนี้สินที่ควรเริ่ม คือการเปิดใจยอมรับความจริง และสิ่งที่ควรทำที่สุด คือการสร้างแรงจูงใจ จะทำให้เรามีจุดมุ่งหมายอย่างชัดเจนขึ้น สิ่งที่สองคือวางแผนเพื่อชำระหนี้ การวางแผนการแก้หนี้ จะทำให้สามารถจัดสรรเงิน จัดลำดับความสำคัญของหนี้ และหาวิธีการที่เหมาะสม จะทำให้ไม่มีปัญหาทางการเงินตามมาภายหลัง เช่นหารายได้เสริม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง และขายของใช้ หรือทรัพย์สินมาแก้ปัญหาหนี้ก่อน แต่ถ้าทำทุกวิถีทางด้วยตนเองแล้ว ก็ยังไม่เห็นผล วิธีปลดหนี้ที่ต้องทำ คือการติดต่อกับธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ เพื่อขอความช่วยเหลือ นี่ก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ สิ่งที่ 3 คือลงมือตามแผนการที่วางไว้ ถ้าแผนการอยู่แค่ในกระดาษ แต่ไม่เคยได้นำมาปฏิบัติจริงเลย นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร การเอาแผนการนั้นมาปฏิบัติจริง ตามที่วางไว้ ก็มีโอกาสบรรลุเป้าหมายได้มาก กว่าคนที่ไม่เคยลงมือปฏิบัติจริง สิ่งที่ 4 อย่ายอมแพ้กับการปลดหนี้ง่ายๆ อย่ายอมแพ้ครับ แม้ว่าการแก้ปัญหาหนี้นั้น จะยากลำบาก แต่ไม่มีอะไรที่ยากเกินความพยายาม เพราะถ้าหากคุณยอมแพ้ หนี้ของคุณก็ยังคงอยู่ และนอกจากนี้ ก็ยังมีดอกเบี้ยเพิ่มพูนขึ้นอีกด้วย ดังนั้นนะครับ อย่ายอมแพ้ เร่งปลดหนี้ เพื่ออิสรภาพทางการเงินจะดีกว่า และสิ่งที่ 5 หากำลังใจเพื่อใช้ปลดหนี้ ครับกำลังใจของคนในครอบครัว จากเพื่อนและจากคนรอบตัว เป็นพลังใจที่ดี ที่จะทำให้จิตใจเข้มแข็ง มีแรงใจในการปลดหนี้สินได้เป็นอย่างดี เพราะกำลังใจนั้น ทำให้สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ที่อาจเกิดขึ้น ระหว่างเส้นทางการปลดหนี้ได้ นอกจากนี้ กำลังใจยังช่วยให้เรามีความพยายาม ที่จะปลดหนี้มากขึ้นอีกด้วยครับ ช่องคิดดีทำดีแชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ